ที่น้ำมันอยู่นี่มันอยู่
เอามาดูครับก็ทำอะไรกัน
ไปได้
แต่กี่เส้นนี่ เปลี่ยนกี่เส้น3เส้นเลย โอ้เดี๋ยวก็อยู่ตัวเนาะเปลี่ยนทีละ3เลย ตัวไหนรั่วซึมก็เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
สายตัวไหนนี่ ฮะ
ซีนหัวใจ
อ๋อสายสิญจน์หัวใจ ต้องใส่ที่ไป กู้รถสายโหลนมั้งนี่สายแตกเลย
สงสัย
นั่นแหละ
เรียบร้อย
จับนะ อุ้ยถอดยากไหมนี่
โอ้ยากอยู่พี่
มันไม่โล่งเหมือนโกบีบ่ เปลี่ยน3นะครับ ซีลหัวใจ รั่วซึมไม่ค่อยมีนะคันนี้
งามกว่า
ใส่ยากอยู่ครับผมนี่ เอาขึ้นมาขึ้นมา
มาช่วยก่อน ช่วยดูนะ
ช่วยก่อน เอาช่วยดู
ไปไงได้
นะนี่สายร้อนขึ้นมาช่วยแล้ว ช่วยดูบ่
สองคนก็ไม่ได้นะ
นั่นแหละเข้าทีละคน
ผม
สองคนไม่ได้ คนหนึ่งก็งานดูครับ คนขับแมคโครต้อง ลุยครับเปื้อนหน่อย
ไม่หน่อยแล้วแหละสภาพ ไม่อาบน้ำ3 วันแล้ว
โอ้จริงบ่
นอ
หนาวหนาวอย่างนี้นี่ฤดูกาลอย่างนี้นี่ อันตรายเนาะเดี๋ยวมันช็อก
เด็กตกตายมีคน
เดี๋ยวช็อกตายก่อนนี่มีคน ทำแมคโครอีกเข้าไปอย่างนั้น โอ้ สายมันนานแล้วไงแต่ยังไม่รั่วซึม
กรอบ
ในมะม่วง
หัวติด ฮะหัวติด
เอาหัวติด เอาหัวออกไม่ได้แล้วเอา
โอ้ปีหัวติด
โอ้หัวติด
กินข้าวก่อนแล้วไปเอามะม่วง
เอาเขาไม่ได้มาส่งป่ะ ตอนนี้ก็หิวมะม่วงแล้ว เป็นยังไงอาการ มันต้องหาของเปรี้ยวๆกินเนาะ
จะได้
จะได้สั่ง นี่ก็หาจังหวะ พอดีได้จังหวะเลยเนาะไมโครสายเต็กนี่ได้หามะม่วงมาเลย
หรือก็จ่ายมาเลย ใช่ก็ติดอัพ ใช่ตีก็ติดอัพ
กระเช่า
ช่าง
เยอะๆล้างมือ